ตอนนี้อเมริกาเริ่มทิ้งวงล้อมโซ่หมู่เกาะชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ที่น่าสนใจทำอเมริกาจึงจำเป็นต้องปรับยุทธศาสตร์โดยถอยกลับไปยังโซ่หมู่เกาะชั้นที่ 3 จีนสามารถยิงขีปนาวุธพิสัยได้ไกลถึงเกาะกวมของสหรัฐหรือกำหนดเป้าหมายไปที่ฐานสหรัฐในหมู่เกาะห่วงโซ่ชั้นที่ 2 และ 3 ได้อย่างง่ายดาย เรื่องนี้ที่ผมพูดเนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดกันแทบจะไม่มีใครพูดเลยแต่เป็นสัญญาณที่น่าสนใจมากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์นั้นมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับกำลังทหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยความเคลื่อนไหวของกำลังทหารทั้งการป้องกันประเทศหรือการที่จะไปปิดล้อมอย่างเช่นอเมริกาปิดล้อมจีนนั้น ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรที่มันน่าสนใจนักวิเคราะห์ต่างประเทศก็จะดูกันอย่างจริงจังแต่ที่ประเทศไทยไม่ค่อยมีใครสนใจเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่าตอนนี้อเมริกาเริ่มทิ้งวงล้อมโซ่หมู่เกาะชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 หลังจากการขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอเมริกาข่าวใหญ่ที่สะเทือนมากที่สุดในวงการต่างประเทศและความมั่นคงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือว่าประธานาธิบดีทรัมป์ได้ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารหรือที่เขาเรียกกันว่า Executive Order ให้หยุดให้ความช่วยเหลือด้านการพัฒนาแก่ต่างประเทศเป็นเวลา 90 วันโดยอ้างว่าเพื่อพิจารณาทบทวนประสิทธิภาพและความต่อเนื่องสอดคล้องกับนโยบายด้านการต่างประเทศของทรัมป์ส่งผลให้ประเทศทั่วโลกได้รับผลกระทบจากการระงับความช่วยเหลือครั้งนี้ครอบคลุมไปหลายภูมิภาคมีทั้งยูเครน จอร์เจีย เอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย ไต้หวัน อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ จิบูติ โคลอมเบีย ปานามา เอกวาดอร์ จอร์แดน และรวมทั้งประเทศไทยด้วยรายชื่อประเทศเหล่านี้เป็นประเทศที่อยู่ในภายใต้แผนการให้ความช่วยเหลือทางการทหารจากสหรัฐเมื่อปี 2568 ประเทศไทยที่สำคัญที่สุดคือบรรดาองค์กรเอกชนหรือ NGO ของฝรั่งหลายๆองค์กรนั้นก็ถูกตัดทิ้งด้วยเป็นเวลา 90 วันก็หมายความว่าจะอยู่ต่อไปก็ต้องหาเงินมาดูแลตัวเองสักพักหนึ่งแล้วหลัง 90 วันแล้วก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปอเมริกาบริจาคความช่วยเหลือนานาชาติใช้เงินปีละประมาณ 68,000 ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทย 2.28 ล้านล้านบาทรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่นายมาโก รูบิโอยืนยันคำสั่งนายทรัมป์ดังกล่าวมียกเว้นข้อช่วยเหลือความช่วยเหลือทางสองประเทศทางการทหารคืออิสราเอลและอียิปต์เท่านั้นแต่ละปีนั้นอิสราเอลได้รับความช่วยเหลือทางทหารประมาณ 3,300 ล้านดอลลาร์อียิปต์ได้ความช่วยเหลือประมาณ 1,300 ล้านดอลลาร์การทบทวนนี้จะใช้เวลา 85 วันโดยการนายรูบิโอจะเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะดำเนินการโครงการต่อไปปรับเปลี่ยนหรือยุติการดำเนินโครงการเหล่านี้หลังจากการทบทวนสิ้นสุดลงเรื่องนี้เป็นการวางหมากกลยุทธ์ทางการทหารและความมั่นคงระดับโลกนั้นผม ได้อธิบายท่านผู้ชมฟังมาตลอดผ่านทั้งรายการเมืองไทยรายสัปดาห์รายการมองโลกมองเราเป็นเวลานานแล้วเป็น10 ปีแล้วรายการคุยที่สนธิย่างเข้าปีที่6แล้วท่าทีและการออกคำสั่งฝ่ายบริหารของนายทรัมป์ล่าสุดสะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ทางการเมืองและการต่างประเทศที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วหลังจากการหมดอำนาจของนายโจไบเดนสะท้อนเห็นการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์รวมทั้งกลยุทธ์ทางการทหารทั้งในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวในหลายภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิภาคอินโดแปซิฟิกซึ่งเป็นจุดที่สำคัญและสุ่มเสี่ยงที่สุดในการที่จะมีโอกาสปะทะกันระหว่างสองมหาอำนาจเก่าและใหม่คืออเมริกาและจีนด้วยสำหรับฝ่ายจีนนั้น นับตั้งแต่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเข้ารับตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ต่อจากนายหูจินเทาปี 2555 เขาเน้นย้ำมาตลอดว่าจะเร่งเสริมสร้างแสนยานุภาพทางการทหารของกองทัพปลดแอกประชาชนจีนให้เข้มแข็งผู้นำรุ่นที่ 4 และรุ่น 5 ของจีนเห็นพ้องต้องกันว่าจีนจะต้องปรับปรุงศักยภาพในการแสวงหาทรัพยากรทางทะเลแน่วแน่ต่อการปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ทางทะเลของจีนและสร้างกองทัพเรือของจีนให้มีความแข็งแกร่งนอกจากนี้แล้วจีนจะต้องให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่นคงทางทะเลอวกาศและไซเบอร์สเปซอีกด้วยจากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลาล่วงเลยมา 12-13 ปีแล้วจากการที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินเพียงลำเดียวคือเหลียวหนิงซึ่งดัดแปลงมาจากอดีตเรือบรรทุกเครื่องบินของสหภาพโซเวียตเก่าวันนี้จีนมีเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งหมด3ลำคือเหลียวหนิงซันตงและก็ฝูเจี้ยนขณะที่อยู่ในระหว่างการต่อลำที่ 4 ซึ่งเขาเรียกว่า Type 004 โดยเป็นลำที่ใหญ่ที่สุดขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์เมื่อปลายปีที่แล้ววันที่ 26 ธันวาคม 2568 จีนเองก็ได้เปิดเผยเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ 6 Generation ที่ 6 ลำแรกของโลกขณะบินเหนือท้องฟ้าเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนในวันเกิดวาระวันเกิดประธานเหมาเจ๋อตุงผู้ก่อตั้งประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนสร้างความตื่นตะลึงให้กับทั่วโลกเพราะแสดงเห็นถึงแสนยานุภาพของกองทัพจีนที่ก้าวหน้าด้านยุทโธปกรณ์อีกมากมายด้วยแสนยานุภาพการทหารที่เพิ่มมากขึ้นของจีนท้าทายอำนาจการครอบงำของอเมริกาในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างเห็นได้ชัดทำให้อเมริกาตอนนี้ต้องเผชิญกับภาระทางยุทธศาสตร์ที่เพิ่มมากขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์เพราะการขยายอิทธิพลของจีนในอดีตที่เคยยิ่งใหญ่สมัยราชวงศ์ซ่งคศ960 ถึง 1279 แต่อำนาจของทางทะเลของจีนลดลงในยุคราชวงศ์หมิงราชวงศ์ชิงจนพ่ายแพ้ต่อฝรั่งเศสและญี่ปุ่นระหว่างคศ1839 ถึง 1949 100 ปีถือว่าเป็นศตวรรษแห่งความอัปยศจีนณวันนี้อยู่ในตำแหน่งมหาอำนาจที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ขับเคลื่อนโดยการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของจีนในอดีตเมื่อ 40 ปีที่แล้วในปี 2528 ในยุคที่จีนเพิ่งเปิดประเทศและกำลังฐานยังอ่อนแออยู่ ผู้นำรุ่นที่2คือเติ้งเสี่ยวผิงได้แนะนำกลยุทธ์การป้องกันนอกชายฝั่งเพื่อปกป้องอธิปไตยทางทะเลและขยายผลประโยชน์ของชาติต่อมาปี 2551 กองทัพเรือของประเทศจีนได้พัฒนาเป็นหน่วยงานยุทธศาสตร์บูรณาการความรับผิดชอบทั้งทางด้านความมั่นคงทางทะเลการป้องกันภัยคุกคามรูปแบบใหม่และบทบาทรักษาสันติภาพโลกรวมทั้งความสามารถต่อเรือในประเทศและการทำย้อนวิศวกรรมเทคโนโลยีชั้นสูงในช่วง 10 ปีตั้งแต่ปี 2551 จีนได้กำหนดนิยามสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงในภูมิภาคใหม่กำหนดกรอบทางเลือกยุทธศาสตร์ทางทหารในมิติของภูมิรัฐศาสตร์ทางทะเลเหนือกว่าอเมริกาจีนได้เปลี่ยนทิศทางขยายไปสู่แนวป้องกันในมหาสมุทรอินเดียเริ่มปฏิบัติการปราบปรามโจรสลัดในอ่าวเอเดนที่ตั้งอยู่ระหว่างประเทศโซมาเลียกับประเทศเยเมนซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญ เพราะเป็นทางผ่านจากทะเลอาหรับไปยังทะเลแดงและเข้าสู่คลองสุเอซ 10 ปีที่ผ่านมาจีนส่งกองกำลังคุ้มกันทางทะเลรวม 30 กองไปยังภูมิภาคนี้และให้ความช่วยเหลือแก่ทหารทางการทหารแก่สหภาพแอฟริกามูลค่า 100 ล้านดอลลาร์ส่งกองกำลังรักษาสันติภาพกว่า 8,000 นายไปช่วยกองเหลือกองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติจนกระทั่งถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2560 จีนได้สร้างทัพเรือในต่างแดนเป็นแห่งแรกที่เมืองโดราเล่ในสาธารณรัฐจิบูติที่อยู่ในแอฟริกาตะวันออกโดยจิบูติถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ในทวีปแอฟริกาเป็นที่ตั้งฐานทัพทหารของอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นและจีนเพราะจิบูติเป็นจุดบรรจบทวีปยุโรปเอเชียและแอฟริกาและตั้งอยู่ตรงปากทางเข้าทะเลแดงที่เรือสามารถแล่นผ่านไปทะลุคลองสุเอซซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางการสัญจรที่แออัดหนาแน่นที่สุดของโลกทั้งนี้มหาอำนาจอย่างตะวันตกอย่างอเมริกาจ่ายเงินถึงปีละ63ล้านดอลลาร์เป็นค่าเช่าฐานทัพของตนฝรั่งเศสจ่าย36ล้านดอลลาร์อิตาลีจ่าย 2.6 ล้านดอลลาร์จีนเองก็ยอมจ่ายค่าเช่าปีละ20ล้านดอลลาร์ฐานทัพเรือโดราเล่ตั้งอยู่ไม่ห่างจากแคมป์เลโมเนียซึ่งเป็นฐานทัพของอเมริกาตั้งอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือแห่งใหม่อีกทั้งใกล้สถานีรถไฟโดยปลายทางของทางรถไฟที่ยาว 759 กิโลเมตรจีนได้สร้างจุดเชื่อมต่อชายฝั่งของจิบูติเข้ากับเมืองหลวงอาดิสอาบาบาของเอธิโอเปียจิบูติจึงเป็นปากประตูทางเศรษฐกิจของจีนซึ่งเข้าไปสู่ทวีปแอฟริกาได้อย่างรวดเร็วผลประโยชน์ของจีนย่านนี้ทำให้เรือรบของกองทัพปลดแอกประชาชนจีนแล่นตะเวนผ่านมหาสมุทรอินเดียเป็นประจำจีนกำลังได้สัมปทานท่าเรือฮัมบันโตตาจากรัฐบาลศรีลังกาเป็นเวลา 99 ปีโครงการพัฒนาท่าเรือกวาต้าของปากีสถานด้วยมูลค่าการลงทุน 46,000 ล้านดอลลาร์มีระยะเวลา 15 ปีด้วยเหตุนี้ผลประโยชน์จีนจึงไม่จำกัดอยู่แค่มหาสมุทรแปซิฟิกอีกต่อไปแล้วแต่ปัจจุบันขยายอิทธิพลไปถึงมหาสมุทรอินเดียคู่ขนานไปกับการวางตำแหน่งฐานทัพสหรัฐโดยตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งดิเอโกกาเซีย ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งฐานทัพยุทธศาสตร์ของสหรัฐอยู่ทางทิศใต้เรื่องหมู่เกาะดิเอโกกาเซียนั้นใครยังไม่ทราบให้ลองไปฟังย้อนหลังในรายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่ 54 ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม เรื่องหมากรุกหมากล้อมรับรองว่าได้ความรู้และสนุกสนานมากกลับมาต่อกันเมื่อสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปในบริบทของการแข่งขันของมหาอำนาจสหรัฐอเมริกายังคงติดกับดักแนวคิดเดิมเกี่ยวกับกลยุทธ์การปิดล้อมจีนด้วยโซ่หมู่เกาะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Island Chain Strategy ที่ล้าสมัยไปแล้วเพราะคิดขึ้นมา 80-90 ปีแล้วตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่ 20 จุดเริ่มต้นของแนวคิดกลยุทธ์โซ่หมู่เกาะเกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ 1950 โดยนายจอห์น ฟอสเตอร์ ดัลเลส อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศผู้ชิงชังจีน ดัลเลสนั้นท่านผู้ชมครับประวัติมีว่าปฏิเสธที่จะสัมผัสมือจับมือกับนายโจวเอ็นไหลอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศและนายกรัฐมนตรีจีนขณะร่วมประชุมที่กรุงเจนีวาเมื่อปีค.ศ. 1954 นอกจากนี้แล้วนายดัลเลสยังตั้งตนเป็นศัตรูและไม่รับรองสาธารณรัฐประชาชนจีนทั้งยังมีนโยบายต้องการปิดล้อมสหภาพโซเวียตและจีนในช่วงสงครามเย็นโดยอเมริกาตั้งฐานทัพเรือในแปซิฟิกตะวันตกเพื่อแสดงอำนาจและจำกัดศัตรูให้เข้าถึงทางทะเลแนวชายฝั่งเอเชียตะวันออกและขยายความลึกเชิงยุทธศาสตร์เพิ่มจำนวนวงล้อมโซ่หมู่เกาะทำไว้เป็น3ชั้นเลยจากแนวคิดดังกล่าวอเมริกาใช้กลยุทธ์โซ่หมู่เกาะเป็นแนวป้องกันและด่านปราการที่มีความสำคัญด้านโลจิสติกการเสริมกำลังทหารและยุทโธปกรณ์กองทัพสหรัฐในมหาสมุทรแปซิฟิกกลยุทธ์นี้เกี่ยวข้องกับโซ่หมู่เกาะ3ชั้นภาพแรกนะฮะก็คือหมู่เกาะโซ่ชั้นแรกใกล้กับเอเชียที่สุดหมู่เกาะโซ่ชั้นที่2ส่วนโค้งตรงกลางและหมู่เกาะชั้นที่3มหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้โดยมีฮาวายเป็นหลักโซ่หมู่เกาะชั้นที่1เรามาทำความเข้าใจกันที่1ประกอบด้วยหมู่เกาะคูริลหมู่เกาะญี่ปุ่นหมู่เกาะริวกิวไต้หวันเรื่อยไปจนถึงฝั่งตะวันตกของฟิลิปปินส์และสิ้นสุดที่มาเลเซียและอินโดนีเซียนี่คือเป็นห่วงโซ่หมู่เกาะชั้นแรกในช่วงทศวรรษที่ 1950 ที่ทำหน้าที่เป็นเขตแดนป้องกันทางทะเลระหว่างทะเลจีนตะวันออกกับทะเลฟิลิปปินส์และทะเลจีนตอนใต้กับทะเลซูลูห่วงโซ่แรกนี้มีช่องแคบไต้หวันช่องแคบบาชิช่องแคบมิยาโกะซึ่งเป็นจุดคอขวดสำคัญของจีนนี่เองเป็นสาเหตุสำคัญว่าทำไมฐานทัพอเมริกาจึงมีการประจำกำลังหลักอยู่ที่โอกินาวาในหมู่เกาะริวกิวในญี่ปุ่นมากถึง 70% ส่วนฟิลิปปินส์นั้นเดิมทีมีฐานทัพอเมริกัน 5 แห่งล่าสุดเมื่อมีนาคม 2566 รัฐบาลของนายมาโกสจูเนียร์อนุญาตให้สหรัฐตั้งฐานทัพพิเศษอย่างไม่มีกำหนดเวลาเพิ่มอีก 4 แห่งในจังหวัดอิซาเบลาซัมบาเลสและคากายันซึ่งตั้งอยู่บนเกาะลูซอนหันหน้าไปทางเหนือของใกล้เกาะไต้หวันและบนเกาะปาลาวันทางตะวันตกเฉียงใต้ใกล้กับหมู่เกาะสแปรตลีย์ที่เป็นข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ที่จีนได้สร้างสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นเกาะเทียม พร้อมลานเครื่องบินและระบบขีปนาวุธทีนี้ถัดจากหมู่โซ่หมู่เกาะที่1คือโซ่หมู่เกาะชั้นที่2โซ่หมู่เกาะชั้นที่2นั้นเริ่มต้นตั้งแต่ทางเหนือคือฐานทัพโยโกสุกะซึ่งอยู่ใกล้กับกรุงโตเกียวและกรุงโยโกฮาม่าของญี่ปุ่นเรื่อยมาทางใต้สิ้นสุดทางใต้ของอินโดนีเซียโดยทอดยาวจากหมู่เกาะโบนินหมู่เกาะโวคาโนหมู่เกาะมาเรียนาหมู่เกาะแคโรไลน์ตะวันตกและนิวกินีตะวันตกกลุ่มหมู่เกาะเหล่านี้เป็นเขตแดนทางทะเลด้านตะวันออกของทะเลฟิลิปปินส์ทั้งนี้ฐานทัพหลักของเรือสหรัฐในโซ่หมู่เกาะ2ตั้งอยู่บริเวณเกาะกวมซึ่งมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์เนื่องจากเป็นฐานทัพหลักของกองบัญชาการกองเรือดำน้ำที่ 15 ซึ่งประจำการเรือดำน้ำ USS Oklahoma City USS Key West และ USS Asheville หน่วยยามฝั่งกวมประกอบด้วยเรือดำน้ำจำนวนมากหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ USS Frank Cable เป็นเรือประจำการที่เกาะกวมซึ่งดูแลเรือดำน้ำของกองเรือที่ 7 USS Emory S. Land เรือประจำการที่เกาะกวมซึ่งดูแลเรือดำน้ำของเรือที่ 7 เป็นต้นนอกจากนี้แล้วยังมีรันเวย์เครื่องบินรบยาวถึง 2,500 เมตรอู่ฐานเรือ 39 แห่งมีคลังเก็บกระสุนและฐานเรดาร์เหล่านี้ครอบคลุมพื้นที่ 80 ตารางกิโลเมตรเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสงครามแปซิฟิกใต้ที่อาจจะเกิดสงครามกับจีนกรณีไต้หวันสหรัฐให้ความสำคัญกับการเสริมกำลังระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธในเกาะกวมเนื่องจากขีปนาวุธพิสัยไกลของจีนมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับเครื่องบินทิ้งระเบิดภาคพื้นดินของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2โซ่หมู่เกาะชั้นที่3หมายถึงเส้นทางทอดยาวจากหมู่เกาะอาลูเชียนในทะเลแบริ่งจนถึงโอเชียเนียใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิกผ่านหมู่เกาะฮาวายอเมริกันซามัวและฟิจิไปสิ้นสุดที่นิวซีแลนด์ในกลุ่มหมู่เกาะชั้นที่3นี้นิวซีแลนด์ตองกาฮาวายมีบทบาทสำคัญที่สุดทั้งนี้ตองกาเป็นประเทศเล็กๆมีเศรษฐกิจพิเศษประมาณ 176,401 ตารางกิโลเมตรห่างจากนิวซีแลนด์ 2,330 กิโลเมตรและห่างจากฮาวาย 5,000 กิโลเมตรเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์สำหรับการลงทุนและผลประโยชน์ของจีนซึ่งสหรัฐให้ความสนใจเป็นพิเศษห่วงโซ่หมู่เกาะที่ 3 นี้ทำหน้าที่เป็นป้อมปราการป้องกันที่สำคัญสำหรับมาตุภูมิสหรัฐและเป็นศูนย์กลางการสนับสนุนด้านการส่งกองกำลังทหารหรือโลจิสติกในแปซิฟิกต้องถือว่าเป็นยุทธภูมิมิดเวย์หรือศูนย์กลางยุทธศาสตร์แปซิฟิกเพราะหัวใจสำคัญอยู่ที่หมู่เกาะฮาวายที่มีเกาะหลัก 8 เกาะในจำนวน 124 เกาะโดยมีเกาะเพิร์ลฮาร์เบอร์ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะโออาฮูที่ถือเป็นฐานทัพเรือสำคัญในแปซิฟิกเหนือมาอย่างยาวนานอย่างไรก็ตามในช่วงหลายปีที่ผ่านมาดูเหมือนสหรัฐจะเริ่มไม่เชื่อมั่นในแนวคิดป้องกันหมู่เกาะโซ่ล่าสุดเอกสารหลายฉบับที่ตีพิมพ์โดยวิทยาลัยการทหารเรือระบุว่าในเชิงยุทธศาสตร์กองทัพสหรัฐควรละทิ้งโซ่หมู่เกาะชั้นแรกและชั้นที่2และถอนกำลังหลักออกไป 7,100 กิโลเมตรซึ่งสะท้อนการปรับยุทธศาสตร์ใหม่เพื่อตอบสนองต่อความเป็นจริงในทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไปสหรัฐเลยจะมุ่งเน้นไปที่หมู่เกาะชั้นที่ 3 ซึ่งมีฮาวายและเพิร์ลฮาร์เบอร์เป็นศูนย์กลางที่มั่นคงและที่สำคัญในแปซิฟิกปรากฏชัดเจนว่ากองทัพสหรัฐปรับยุทธศาสตร์แผนการย้ายกองกำลังหลักทางทหารตามยุทธศาสตร์ตอนนี้สหรัฐเริ่มทยอยถอยทัพถอยออกกำลังออกจากโซ่หมู่เกาะชั้นแรกและชั้นที่2ไปยังเกาะกวมและฮาวายที่เป็นศูนย์กลางฐานทัพสำคัญลดการพึ่งพาโซ่หมู่เกาะชั้นแรกและชั้นที่2และก็ยังมีเป้าหมายลดภาระงบประมาณทางการทหารด้วยข้อมูลล่าสุดสำหรับปีงบประมาณ2ปี 2568 งบประมาณใช้จ่ายทางการทหารสหรัฐถูกปรับลงเหลือ 895,000 ล้านดอลลาร์หลังจากแตะระดับ 916,000 ล้านดอลลาร์ในงบประมาณปี 2566 โดยงบทหารของสหรัฐคิดเป็น 30-40% ของโลกซึ่งมากกว่าของรัสเซียถึง 6 เท่าการใช้จ่ายทางทหารที่สูงลิบลิ่วทำให้ประเทศลดงบประมาณพัฒนาในด้านอื่นในประเทศการรักษาพยาบาลการศึกษาเป็นผลให้เกิดความไม่พอใจของประชาชนชาวสหรัฐอย่างมากและเป็นหนึ่งในเรื่องที่นายทรัมป์ใช้หาเสียงอย่างได้ผลที่สุดหลายปีก่อนสหรัฐและญี่ปุ่นได้บรรลุข้อตกลงในการโยกย้ายกำลังทหารสหรัฐ 9,000 นายจากทัพโอกินาวาไปยังฐานทัพที่เกาะกวมและฮาวายและออสเตรเลียโดยมีเป้าหมายจะให้ย้ายเสร็จภายในปี 2571 แล้วก็หวั่นเกรงว่าถ้าจีนเปิดฉากยึดเกาะไต้หวันซึ่งอยู่ห่างเกาะโอกินาวาไม่มากนักเกาะโอกินาวาจะกลายเป็นสมรภูมิสงครามซ้ำรอยช่วงสงครามโลกครั้งที่2อีกครั้งหนึ่งล่าสุด 14 ธันวาคมปีที่แล้วกองทัพสหรัฐได้ดำเนินการโยกย้ายกำลังนาวิกโยธินชุดแรกออกจากฐานทัพอากาศโอกินาวาไปประจำการที่ฐานทัพเกาะกวมตามแผนดังกล่าวทั้งนี้อเมริกาจะลดจำนวนทหารในโอกินาวาลงประมาณครึ่งหนึ่งจำนวน 19,000 นายโดยถือเป็นการถอยทัพของอเมริกาที่ปรับยุทธศาสตร์ระยะยาวจากตำแหน่งเดิมที่อยู่ใกล้เอเชียตะวันออกไปสู่ท่าทีป้องกันมากขึ้นในหมู่เกาะห่วงโซ่ที่ 3 ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม